กลุ Group ulture, hang, um, ่มออฟ r ซลลิคอ r เชอร์บ้านสะพังเชียภูมิพลวิสมัดมีซิลสกาฟรุคลฟซิลเทรดส์กลุ่มออฟเซ l ลิคอเอร์บ้านสะพังโลเคเต็ดในสะพังวิลเลจสะพังซับดิสตริกบ้านแทนดิสตริกเชีย v ภูมิพลวิสค i มมู n ิตี i อิ the Sapang area was appointed to be a sub-district in 1909 in the past was a tattoo bukiya district nowadays the Sapang sub-district is under the administration of ban tan district in Chiepung province most area of Sapang sub-district is flat with paddy fields and some upland the people use some area for farming The conditions are sandy soil and stony sand. บ้านจะพังเบ้านะพังนี่กับตะกอนเนาะห้วยน้ำเนี่ยเพมันกับว่าทันสมัยทีนกี้บ้านนี้เอามาแล้วกับน้ำกับอะไรลงจากกุณภูมามันกับมาพังมาพังก็เลยเอาติตั้งซื้อวางเลยซื้อบ้านจะพังสรน The group of Sericulture Ban Sapang does not weave silk during farming and harvesting seasons. It is not their main job. The members of the group only use their experience and expertise to design patterns. นางแก่ชายผลทับทิมจ้าเป็นประธานกลุ่มมอนไมสะพังจ้ค่ะสวัสดีค่ะฉันนางเตียงคําปานวิเศษเป,เป็นเฮรันยิกค่ะ กุมแต่เก่าแต่ก่อนพ่อแม่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่ดอกเป็นกลุ่มแต่เพิ่นก็ไปบ่วายแล้วลูกหลานเลยมาเฮ็ดต่อหลานก็เลยเสื่อมต่อสมาชิกก็มีอยู่ยี่สิบสามคนนะแต่แล้วก็สมัครเพิ่มอีกก็มีเป็นสามสิบสามสิบสี่สิบคนนี่จ้ะเรื่องไผ่โรดจ้ะสีเขาวสีสวยออกเหลืองน้ำเรียงไงจ้ะแต่ก็มีบางคนที่เรียงแบบ สมัยก่อนพันเด้อนบ้านสมัยก่อนเป็นไม้น้อยแต่ว่ามันสิเรี่งไงเต็มไม้ต่ไม้บลายคือพวกรุ่นไม้นี่บางบางข้างพันใหม่ของของโูนนะคะม้าบรทันก็เลยบ้านเขาดุนแต่ก่อนแต่ก่อนนพก่นก็เลยเอาพันพื้นบ้านอยู่นะคะ